พี่ดูอ๋อ
เยฉี
หาพ่อหล่อจ้าน่ะนะ
เทเวดี สวัสดีเจ้า โอมาชอบหาผุยเมืองแควเกยเกยอ๋อในยี่แหน่เยจึงทอโชว์ได้พ่อดูเธออ๋อ วันนี้นะเจ้าน้องพิมพ์ก็จะเอาน้ำพริกกบเนี่ยไปให้ตาหม่อนนะเจ้า วันนี้อากาศดีมากเลยเย็นๆ
ในบ้านปลาทู
อันนี้บ้านป้าทูนะจ๊ะที่น้องพิมพ์เคยมาถ่ายคลิป ทอผ้านะจ๊ะ
ปลาทูมีไหม
มี
มีเหรอ
นี่มันเลยเหรอ
ปลาทูทอดปลาทู
ก๋วยเตี๋ยวเล็กๆจนเหรอ
จากบ้านที่
อันนี้ก็จากบ้านน้องพิมไปถึงบ้านตาหม่อนจะสังเกตได้เลยนะจ๊ะว่าจะบะหมี่หัวเลยนะเจ้า แต่ละบ้านเนี่ยจะบะหมี่หัวเลยเนาะ
เดินลัดหากันได้เลย
เดินลัดหากันได้ หมดเลยนะเจ้า
เดี๋ยวโชคอ่ะ นี่เอาข้าวหมู อันนี้ก็
ไปกันต่อเลยเจ้า เลยนะเจ้าว่าแบบบ้านตามอนอ่ะจะติดอยู่ติดกับห้วยนะเจ้าคือห้วยเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้แล้วบ้านตามอนก็อยู่ฝั่งนี้นะเจ้า ก็คือว่าถ้าแบบช่วงไหนที่มีน้ำก็คือกระโดดลงน้ำได้เลยนะเจ้า วันนี้ต้นมะพร้าวสูงมาก แล้วถ้าอยากกินมะพร้าวจะขึ้นไปเก็บยังไงอะ ถ้าสมมติว่าอยากกินมะพร้าวจะขึ้นไปเก็บอย่างไรเนี่ย อันนี้ต้นบะหา
ไก่เจ้าไก่
อันนี้บ้านพิมพ์ อันนี้ไก่
ไก่ปล่อยต้องมองไก่ปล่อยเลี้ยง
ปล่อยเจ้าหมู่บ้านน้องพิมก็จะแบบเก็บหลัวไว้แบบนี้เลยนะเจ้า ไว้แบบว่าทำกับข้าวนะเจ้าใส่ใน เตาอันนี้ก็จะเป็นดงขมิ้นนะเจ้า ถึงแล้วนะเจ้าตอนนี้ก็อยู่บ้านตาหม่อนแล้วนะเจ้านี่ ไปเจ้า เยฉี
หาพ่อหล่อจ้าน่ะนะ
เทเวดี เทเวดี ได้ยินอยู่แบบแว่วๆน้อยๆนะจ๊ะแต่ก็
ดูอ๋อ
ที่บ้านตาหม่อนวันนี้มีเมนูแอปเฮ็ดนะเจ้า นอทุโลยากของข้างจ้ะ ป้าบาเคยให้พิมพ์เล่นอ่ะเนี่ยเอามาเข้ากันแล้วก็จง ถ้าลงขึ้นมาแตก แตก นี่นะเจ้าอันนี้น้องพิมพ์บอกว่าเจืออย่างแต่ว่าถ้าเป็นภาษาบ้านน้องพิมพ์เนี่ยฮ้องว่าตะเกลอนะเจ้าไว้ทาเวลาแบบละอ่อนกัดต๊องนะเจ้าก็คือแบบทาตอนที่แบบละอ่อนน้อยๆกัดต๊องอะไรอย่างเงี้ยเจ้า นี่
เด็ดเลย
เด็ดเลย จะลองเด็ดดู นี่เหรอ กลิ่นมันหอม กลิ่นมันต้นหอมเลยอ่ะ คล้ายๆต้นหอมนะเจ้าแต่ว่าไม่ใช่ต้นหอมนะเจ้า แต่กลิ่นฉุนสุดๆเลย
เอาใส่
เด็ดปิกบ้านเจ้าจะได้คลิปนี้นะเจ้าน้องพิมพ์ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้านี่ได้พุยมองแควกวยกะว่าอ๋อในยี่ไหนเยจะทานพี่หลัว ขอบคุณเจ้า